One News ตรงไปตรงมา
เพียงแค่กรอกข้อมูลชื่อที่อยู่พร้อมสำเนาพาสปอร์ตกับเงินสด สองร้อยห้าสิบ บาท นักท่องเที่ยวต่างชาติก็สามารถเช่ารถจักรยานยนต์ได้หนึ่งวัน โดยไม่จำเป็นต้องแสดงใบขับขี่ แต่ใครจะรู้ว่านักท่องเที่ยวจีนคนนี้ไม่รู้แม้แต่วิธีสตาร์ทรถ ไม่เพียงแต่การขาดทักษะด้านการขับขี่ นักท่องเที่ยวจีนบางคนยังขาดความรู้ด้านกฎจราจรของไทย ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของนักท่องเที่ยวชาวจีน ทำให้กงสุลจีนประจำประเทศไทยแสดงความห่วงใยในเรื่องนี้
แน่นอนครับ แม้กระทั่งท่านกงสุลจีนก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ เขาก็เป็นห่วงคนของเขาเหมือนกัน เขาก็ยังถามว่าทำไมเราปล่อยให้เขามาเช่ารถได้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวจีนกว่า หนึ่งหมื่น คนเลือกขับรถมาเองผ่านเส้นทาง อาร์ สาม เอ หรือรถตรีเอเชียที่เชื่อมต่อ สาม ประเทศ คือไทย ลาว และจีน แต่ยังไม่มีการส่งเสริมความรู้เรื่องกฎจราจร เช่นประเทศไทยให้ขับรถชิดซ้าย ส่วนจีนและลาวขับรถชิดขวา รวมถึงปัญหาเรื่องป้ายจราจรที่มีเพียงภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ แต่นักท่องเที่ยวชาติอื่นๆไม่เข้าใจนับตั้งแต่มีการเปิดสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่ บริเวณด่านเชียงของแห่งนี้ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาที่นี่เพื่อข้ามไปยังพรมแดนไทย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนะครับ แต่จุดนี้เองยังไม่มีการให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เรื่องกฎจราจรของไทย และข้อห้ามตามวัฒนธรรมต่างๆครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายยอมรับว่ายังไม่มีกฎหมายห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่มีใบขับขี่สากล ขับขี่ยานพาหนะเข้าด่านเชียงของพรมแดนไทยลาว แม้จะเปิดให้ทำใบขับขี่สากลที่สำนักงานขนส่งแต่ละจังหวัด แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาประเทศไทยในช่วงสั้นๆ มักไม่ทำใบขับขี่
ที่ผ่านมานี่ยังบางท่านก็มีแต่บางบางท่านก็ไม่มีครับครับก็ยังเป็นใบขับขี่ของของประเทศของเขาอยู่ก็ก็ตรงจุดนี้ก็ยังยังผ่อนผันให้เข้ามายังไม่ได้มีกฎหมายที่จะบังคับใช้ว่ายังไม่ได้เข้าครับ
ตัวเลขของศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าจังหวัดเชียงใหม่มีอุบัติเหตุมากขึ้นเกือบ หนึ่งพัน ครั้ง มีผู้เสียชีวิตมากขึ้น เก้าสิบหก คน ส่วนที่จังหวัดเชียงรายอุบัติเหตุเพิ่มสูงขึ้นเกือบ สองร้อย ครั้งด้วยเช่นกัน ส่วนหนึ่งมาจากนักท่องเที่ยว อุบัติเหตุบนถนนสายเทิงเชียงราย ตำบลดอยลาง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้ สะท้อนถึงปัญหานี้ได้ดีที่สุด เมื่อนักท่องเที่ยวจีนขับรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ส่งผลให้นางสาวกนกพรคำน้อยเสียชีวิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูเกียรติชัยบุญศรีรองผู้อำนวยการศูนย์ท่องเที่ยวคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แนะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแจกเอกสารหรือเปิดแอปพลิเคชันให้คำแนะนำตั้งแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาถึงเมืองไทยให้ความรู้ด้านกฎจราจรข้อห้ามตามวัฒนธรรมไทยและให้มีประกันอุบัติเหตุเพื่อความสะดวกในการรักษาพยาบาลแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทั่วประเทศ หนึ่งล้านแปดแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิรยุทธ์ วิริยะสัจจิตรายงาน
One News ตรงไปตรงมา